คุณผู้ชมคะวันนี้เราตามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาในกิจกรรมคลองสวยน้ำใสนะคะ ที่ในเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ท่านบอกว่าทำหนึ่งงานได้ประโยชน์ 3 อย่างในกิจกรรมที่ทำวันนี้ เราไปดูว่ากิจกรรม 1 อย่างได้ประโยชน์ 3 อย่างในกิจกรรมคลองสวยน้ำใสคืออะไร เราตามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามไปกันค่ะ
ครับอันนี้ก็เรียนว่าเมื่อ ปีที่แล้วเนี่ย เรามาดูบริเวณนี้นะครับเราก็พบว่า ปากคลองแม่กลองของเราเนี่ย เต็มไปด้วยต้นจากนะครับทำให้ คลองแม่กลองซึ่งเคยใช้ประโยชน์ในสมัยโบราณมาเนี่ย ไม่สามารถที่จะเดินเรือได้แล้ว แล้วก็แทบจะมองไม่เห็นสภาพของคลองเลยนะครับก็มาเกิดแนวความคิดร่วมกันกับภาคเอกชนภาคประชาชนว่า น่าที่จะมีการฟื้นฟูนะครับสภาพแวดล้อมบริเวณนี้ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ แล้วก็ได้มีการสำรวจนะวันนั้นเราก็ลงเรือสำรวจแล้วก็วันนี้ก็เลยมาเริ่มต้นนะครับไม่มีงบประมาณอะไรตอนนี้นะครับก็คือว่าได้รับความอนุเคราะห์จากพี่อุทัยนะครับดำรงกุลเนี่ยได้นำเครื่องมือมาทำการฟื้นฟูนะครับเราก็จะเปิด ทางน้ำนะครับที่เรียกว่าคลองแม่กลองเนี่ยให้กลับสู่สภาพเดิมแต่ว่าการเปิดครั้งนี้เป็นการนำร่องเพื่อให้เห็นว่ามันได้เวลาแล้วที่เราจะเริ่มต้นนะครับแล้วก็จะสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนได้ทราบว่าบริเวณนี้เนี่ย มันจะมีประโยชน์อย่างอื่นมานะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าอาจจะเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งถ้าเราทำแบบคลองนี้ไปในหลายๆคลองก็จะทำให้ ปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลหรืออะไรก็จะน้อยลงไปเพราะว่าน้ำสามารถที่จะโฟลว์หรือว่ากระจายไปได้ตามคลองทุกที่เนี่ยก็จะเป็นผลดีนะครับอันนี้บรรพบุรุษได้ออกแบบอย่างนี้ไว้แล้วนะครับเราก็จะฟื้นฟูกลับมานะครับประโยชน์อย่างที่2ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับ มีแผนในการที่จะพัฒนาเมืองสมุทรสงครามเนี่ย ที่จะทำให้เกิดเศรษฐกิจการท่องเที่ยวย่านนี้เชื่อมโยงกับวัดเพชรสมุทรกับตลาดแม่กลองแล้วก็มาที่บริเวณปากคลองแม่กลองนี้แล้วก็วัดใหญ่นะครับถ้ามีความเชื่อมโยงเนี่ยก็จะทำให้นักท่องเที่ยวมาอยู่กับเรามากขึ้นนะครับและบริเวณนี้เนี่ยตามแผนแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ต่อเนื่องไปถึงวัดใหญ่นะครับแล้วก็ตามแผนก็จะมีโครงการทำสะพานเชื่อมโยงแต่ก็ทราบว่าพอดีกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ทำโครงการนี้เข้างบประมาณปี 64 ไว้แล้วก็คิดว่าก็มีความสอดคล้องกันนะครับก็จะเป็นประโยชน์ อย่างที่3เลยก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการฟื้นฟูวิถีชีวิตแต่ดั้งเดิมนะครับทำให้คนได้ มามีความสัมพันธ์กับสายน้ำและธรรมชาติแล้วก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมีความร่มรื่นนะครับอันนี้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์ที่เราจะสื่อสารเพื่อที่จะให้เห็นความมั่นใจว่าถ้าเราเริ่มต้นแล้วเราทำได้หลายอย่างครับ ครับก็มีแผนงานอยู่ว่าเราวางนโยบายไว้ว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องของคลองเรื่องของแหล่งน้ำก็ทำโครงการคลองสวยน้ำใสตลอดปีก็ ชวนทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ชวนกันทำกิจกรรมรณรงค์นะครับดูแลภูมิทัศน์ในคลองแล้วก็กำจัดผักตบชวานะครับตลอดทั้งปีแล้วก็จะมีกิจกรรมทุกเดือนในแต่ละตำบลนะครับแล้วก็จะเริ่มต้นในการไปติดตามก็จะชวนหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานผู้นำพายเรือกันไปสำรวจคลองกันนะครับแล้วก็นำมาเผยแพร่เพื่อสื่อสารให้เห็นความสำคัญของการฟื้นฟูอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองครับ ก่อนไม้ก็จะขึ้นที่เนี่ย เป็นดั้งเดิมคือปากคลองเนี่ยจะเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่ขายสินค้าทางอะไรมา แม้แต่พวกเป็นวัดใหญ่ก็มาที่ใช่ปากคลองที่มันมีคือปากคลองกันมาแล้วก็มาขึ้นอยู่นี้ รถมานี่จะเป็น อันนั้น มันเป็นแผนที่ไม่ใช่ปีเดียว หลายปีว่า ซึ่งถ้าเรา รอตั้งงบประมาณเนี่ยใช้เวลานานแล้วมันไม่เห็นการนำร่องถ้าอย่างเงี้ยการนำร่องมันทำได้ แล้วมอง นี่ไง ไอ้ตรงนั้นมันติดสะพานไง ใช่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 จากตรงนั้นมาตรงเนี้ย ขออนุญาตจะไปดี วันนั้น